ครับ ผม วิรัต คำศรีจันทร์นะครับ จากบ้านสังคมศิลป์ อดีตเป็นอาจารย์ของ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แต่ทำโฮมแกลเลอรี่แล้วก็ ทำงานศิลปะแล้วก็ พัฒนางานวิชาการที่ จะดูปัจจัยเชิงสังคมและสิ่งแวดล้อมที่มาเชื่อมโยงกับทางด้านสุนทรียปัญญา เดินออกมา ทำงานร่วมกับ เพื่อนๆศิลปินในที่แห่งนี้ที่ ที่จงรัก ซึ่งเป็นสมาชิกของชุมชนหนองเสรียมเนี่ยท่านมีสถานที่แห่งหนึ่งแล้วท่านอยากจะ ใช้เป็นพื้นที่รวมคนคนทำงานที่มีแนวคิดร่วมกัน เราก็ตั้งใจว่าจะทำสถานที่แห่งหนึ่ง ตอนนี้ เป็นชื่อที่แทนแนวคิด กลางๆชั่วคราวไว้ก่อนเอาไว้สื่อสารกันว่า สินนคร สินนครซึ่งแปลว่าเป็นสินทรัพย์ แห่งเมือง สินแห่งนครา สินนี้ ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ให้เกิดแนวความคิดใหม่คนก็มักจะคิดว่าสินทรัพย์ ก็คือเงินทองหรือความมั่งคั่งทางวัตถุ แต่ถ้ามนุษย์สามารถที่จะเรียนรู้ระดับคุณค่าเนี่ยให้เห็น ว่าเงินทอง กับการมีคุณค่าหรือมูลค่าต่างๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัววัตถุโดยลำพังอย่างเดียวมันอยู่ที่การให้ ความหมาย มีความผูกพันกับชีวิตมนุษย์ด้วย ความงอกงามทางปัญญาตรงนี้เนี่ยจะทำให้สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้แล้วมีอยู่ในชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันเกิดความมั่งคั่งขึ้นถ้ามนุษย์งอกงามทางปัญญาได้เนี่ย หลายอย่างในโลกจะไม่มีขีดจำกัด แต่ถ้ามนุษย์ไม่พัฒนาความงอกงามไปด้วยทรัพยากรที่มีอยู่กับมนุษย์เนี่ยการบริโภคโดยเท่าที่มีคนอยู่ณปัจจุบันนี้ก็จะจำกัด แค่คนคนเดียวก็จะสามารถให้ทรัพยากรทั้งโลกนี้ล่มสลายได้อย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าความเจริญงอกงามทางปัญญาเนี่ยสำคัญมากครับเพราะฉะนั้นศิลปนครนี่ก็เป็นทั้งชื่อสถานที่และก็เป็นตัวแทนแนวคิดของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งผมก็เดินมาร่วม กับเพื่อนๆในเครือข่ายศิลปินนี้ด้วยกับพี่จงรักนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยก็ จะมามีส่วนร่วม เดินออกมาจากโฮมแกลเลอรี่ที่บ้านสังคมศิลป์ของผมเนี่ย มาดูที่นี่ในฐานะที่ ที่นี่จะเป็นพื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่กลางของสังคม ที่เปิดบทบาทใหม่ๆให้ศิลปะเนี่ยมาพัฒนาความเป็นผู้นำ ผู้นำทางปัญญาในสังคมที่ ในภาคส่วนศิลปะเนี่ยก็รองรับไม่ได้ ในภาคส่วนอื่นๆที่ต้องการ ความละเอียดอ่อนลึกซึ้งเนี่ยก็ไม่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยก็อาจจะมีความเฉพาะด้านที่มีความเป็นเลิศ สามารถเป็นผู้นำในเรื่องต่างๆนี้ได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะหลอมรวมเป็นองค์รวมทั้งหมดทุกมิติ เราต้องการ พื้นที่แบบนั้น แล้วพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่จะพาทุกความแตกต่างหลากหลายไปได้ลึกที่สุดเนี่ยก็คือไปให้ได้ถึงชีวิตและจิตใจมนุษย์ ศิลปะเล่นตรงนี้ครับ เพราะว่าปัญญาของศิลปะเนี่ยสอนในการเห็นและรู้สึกต่อโลกของสรรพสิ่งครับ แต่ว่า กำลังทางปัญญาเนี่ยมันจะต้องสร้างแบบเป็นปัญญารวมหมู่ จากปัญญามีชีวิตก็คือฝังแน่นอยู่ในทุกอนูชีวิตของทุกๆคน พื้นที่กลางที่จะทำให้คนเดินออกมา มางอกงามด้วยกัน ทั้งงอกงามด้วยตัวเอง และก็ เรียนรู้ที่จะเป็นเจ้าของส่วนรวมด้วยกันเนี่ยพื้นที่ศิลปะตรงนั้นเนี่ย มันจะต้องเป็นที่กลางที่หล่อหลอมให้ทุกคนมาเจอกัน อันนี้ก็เป็นความหมายกว้างๆของศิลปนครที่ผมคิดว่า เป็นโอกาสดีที่สุดที่เราจะมาใช้พื้นที่แห่งนี้ที่ศิลปนครที่ชุมชนหนองสะเลียมเนี่ยเป็นที่พบปะกัน ที่ตรงนี้ ศิลปินก็จะเดินออกมาจากพื้นที่ภาคส่วนเฉพาะทางทางด้านศิลปะ มาเรียนรู้ให้เห็นความหมายที่กว้างของคำว่าความงามที่อยู่ในทุกสิ่ง บางทีไม่ได้อยู่ที่ชิ้นงานศิลปะ แต่ว่าอยู่ในมนุษย์อยู่ในทุกธรรมชาติ อยู่ในสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรียนรู้จากงานศิลปะอย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่เราไม่มีพื้นที่ที่ศิลปินจะไปเรียนเพื่อเป็นเจ้าของสังคมร่วมกับคนภาคส่วนอื่นด้วย ในสังคมอื่นๆก็เหมือนกันครับ ในภาคส่วนสุขภาพเอ่ย ภาคส่วนธุรกิจเอ่ย การพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมเอ่ย แม้จะมีความเชี่ยวชาญที่ผลิตในความรู้ขั้นสูงของทั้งโลกได้เนี่ย แต่การที่จะหยั่งถึง ความหมายที่แท้ของชีวิต แล้วคนจะต้องเดินออกมาสร้างด้วยกันเนี่ย เราไม่มีพื้นที่ในลักษณะนี้ พื้นที่ส่วนกลางอื่นๆ เช่นเวทีสัมมนา เวทีนำเสนอผลงานวิจัย เวทีโนเบล เวทีนำเสนอภูมิปัญญาชั้นยอดของโลกเนี่ย เรามีเยอะแล้วครับ แต่พื้นที่ที่เปิดไว้เสมอให้คนทุกฝ่ายใครพร้อมจะเดินมาระดับไหนตั้งแต่ศิลปินมืออาชีพหรือคนอยู่ในภาคส่วนใดๆก็แล้วแต่หรือแม้แต่ชาวบ้านเดินเข้ามาเลย ใครอยากจะมาดูงานศิลปะ ให้ได้ความงดงามกลับไปบ้าน อยากได้ฟังเพลงดีๆ ได้ความไพเราะกลับไป ได้แค่นี้ก็เอาเท่านี้ชีวิตมามีความสุขเนี่ยก็ดีแล้ว แต่ใครอยากจะได้มากกว่านั้น เช่น อยากเดินมาดูงานศิลปะด้วย แต่ไม่ได้ต้องการกลับไปเป็นอาร์ติสต์ อยากเอาความรู้สึกเกี่ยวกับสุนทรียปัญญาเนี่ยไปสร้างความละเอียดอ่อนในชีวิต ตัวเองงอกงามภายใน แต่ในขณะเดียวกันจิตใจเปิดกว้าง เรียนรู้ที่จะเป็นลุกไปเป็นเจ้าของสังคมร่วมกับคนอื่น ทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นที่ไหนจะเรียนรู้อย่างนี้ได้บ้างนะเนี่ยพื้นที่กลางที่ออกมาเดินกับทุกคน แต่ว่าอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศที่มันถูกจัดการองค์ประกอบต่างๆ อย่างดีด้วยศิลปะทั้งพหุปัญญาพหุวิทยาการ อันนี้ก็คือความหมายของ พื้นที่กลางของศิลปนคร เพราะฉะนั้นพื้นที่กลางของศิลปนครนี้ก็คือ พื้นที่ที่จะทำให้ทุกชีวิตเนี่ยเดินเข้ามา แล้วก็มีความงอกงามร่วมกัน โดยใช้ศิลปะเป็นตัวจัดองค์ประกอบทำให้ทุกคนเนี่ยมาเจอกัน เพราะฉะนั้น ปัญญาแม้เล็กน้อยประสบการณ์อาจจะบางทีเดินมาเรายังไม่มีจุดหมายเลยว่าจะมาทำอะไร แต่พอเจอศิลปะ เจอบรรยากาศที่ดีแล้วใจมันสงบเย็น เจอผู้คนที่คุยแล้วให้แรงบันดาลใจเนี่ยข้อมูลในชีวิตของเราที่อยู่ในทุกอนูที่เป็นรายละเอียดเนี่ยมันจะถูกจัดระเบียบใหม่ ศิลปะที่เป็นบทบาทใหม่ๆแบบนี้เนี่ยจะทำให้ปัญญามันมีชีวิตขึ้นในทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นความหมายของศิลปนครที่ผมคิดว่าผมก็จะมามีส่วนร่วมด้วยกับเพื่อนๆครับ